สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เฮทั้งตระกูล ดาราสาวเฉลยเพศลูกคนแรกได้สมดั่งใจหวัง ทำเฮลั่นเลยจ้างานนี้เมื่อล่าสุดว่าที่คุณแม่อย่างอรินยุกตทัศน์ได้ควงสามีหนุ่มนักธุรกิจอย่าง คุณเบนออกมาเฉลยเพศลูกคนแรกงานนี้ได้สมดั่งใจหวังเพราะได้ลูกชายนั่นเอง โดยคุณแม่อรินได้โพสต์คลิปพร้อมเขียนแคปชั่นว่า It's a boy Air Ben baby It's a boy ทีมงานข่าวดาราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ